ยากยิ่ง ทุกวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์ทีวีที่นี่ที่เดียว
สวัสดีค่ะ ก็นะคะวันนี้นะคะเป็น การ
เริ่ม
ทำวิดีโอ
วันศุกร์ที่ 6 กรกฎาคมนี้
ครั้งแรกนะคะ อยากจะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับ การทำ
ยุควงข่าวกับคนวงในคนข่าวมากประสบการณ์ข่าวสารความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันมาติดตามได้ที่นี่
ให้ปาก นะคะ อันนี้คือ อยากจะมาแนะนำสาวๆที่มีปัญหาเรื่อง
รับรองไม่ตกข่าว
ปากดำแห้งลอกนะคะ ทาปากไม่สวย เวลาทาลิปสติกไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามเนี่ยก็จะไม่ได้สีอย่างที่ตัวเองอยากได้นะคะ
ล้วงลึก ถามจริง วิเคราะห์ชัด
เพราะนั่นก็คือปัญหา
กับคนที่เป็นข่าว
หลักๆของเอเวลาแต่งหน้าเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเพราะว่าไปค้นพบ วิธีการที่จะแก้ปัญหานี้ได้แล้วด้วยตัวเองนะคะ ก็ไม่ใช่ด้วยตัวเองหรอกค่ะ คือจากการแนะนำศึกษาอะไรต่างๆจาก YouTube ของ
รายการที่จะมาบอกเล่าข่าวสารเศรษฐกิจชาวบ้าน
หลายๆท่านที่มีการเอามา
รายการสถานการณ์ทางการตลาด
แนะนำนะคะ ก็มาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็
เส้นทางทำกินที่จะทำให้รวยด้วยทรัพย์
จนกระทั่งได้วิธีนี้ออกมานะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ
พิธีกรคู่ขวัญกัมพู
ก่อนอื่นเดี๋ยวจะลบปากก่อนนะคะ
กับรัชนีสุทธิธรรม ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 14:30 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
อยากจะแนะนำวิธีการลบปากที่เราทาลิปสติกลงไปด้วยนะคะ
ทีวี 17:30 น.
จะเห็นได้ว่าปากของคนเราเนี่ย
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดการเรียนรู้สู่โลกกว้างกับรายการมหัศจรรย์สัตว์โลกวันจันทร์พาคุณตะลุยแบบถึงลูกถึงคนเพื่อไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติตามไปดูเรื่องราวชีวิตสัตว์โลกอย่างใกล้ชิดให้ตื่นตาตื่นเต้นระทึกใจในมหัศจรรย์สัตว์โลกชุดพลังปัญญา
นะคะดูดีๆก็จะมีเห็นเป็น ร่อง อย่างเงี้ยนะคะร่องริมฝีปาก เวลาเช็ดเนี่ยไม่อยากจะให้เช็ดอย่างนี้นะคะอยากจะให้เช็ด อย่างนี้ลงมา นะคะเบาๆ อย่าแรง
วันอังคารตามไปดูความลับและสัญชาตญาณแห่งการเอาชีวิตรอดของสัตว์แต่ละชนิดพร้อมเรื่องราวการดำรงชีวิตของสัตว์ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติในมหัศจรรย์สัตว์โลกชุดสีสันสัตว์โลก
เพื่อที่จะไม่ให้ร่องมันเกิดมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ
และวันพุธถึงวันศุกร์พบ thriller สารคดีสัตว์ที่จะตามติดชีวิตอันน่าอัศจรรย์ของสัตว์โลกทั้งบนบกในน้ำหรือเวหาไขความลับของธรรมชาติที่คุณไม่เคยรู้และเกาะติดสิ่งแวดล้อมที่กำลังจะเปลี่ยนไปจากทั่วทุกมุมโลกในมหัศจรรย์สัตว์โลกชุด Green Planet เปิดโลกกว้างสู่การเรียนรู้ให้คุณทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.
อันนี้ก็จะไม่มี สีหรือว่าอะไรบนริมฝีปากละนะคะ ก็จะเห็นว่าปาก จะค่อนข้างเป็นมีสี คล้ำ นะคะ แบบนี้ ก็อยากจะมา แนะนำผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นสำหรับ ขั้นตอนอันนี้ นะคะก็คืออันแรกเลยจะเป็น Lip concealer
ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
ของ CANMAKE
The Jinx กวนป่วนซ่า เกมที่หน้าตาไม่ช่วยอะไร
เห็นไหมคะค่ะ
เพราะเราใช้แต่โชคชะตาล้วนๆ
Lip concealer ของ CANMAKE อันนี้เนี่ยเป็นอันล่าสุดที่เขาเพิ่งจะมีออกมานะคะ
แน่ทุกวันเสาร์เวลา
เมื่อก่อนเนี่ย
5 ทุ่มครึ่งเริ่ม 4 สิงหาคมนี้
มันจะเป็นอันรุ่นนี้ ซึ่งจะมีสีส้มด้วย
ไม่ว่าคุณจะชอบร้องชอบเต้น
Lip concealer
หรืออยากขึ้นเวทีกับศิลปินดัง
สีนี้เนี่ยปกปิด รอยคล้ำดำค่อนข้างดี
KPN Award ครั้งที่
มิดชิดมากนะคะแต่ว่ารุ่นก่อนเนี่ย
22 รับสมัครผู้เข้าประกวด ภาคใต้ที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าสุราษฎร์ธานี
เป็น lip concealer ที่เราว่าเทียบกับคอนซีลเลอร์อื่นๆแล้วเนี่ยเราว่าเนี่ยดีนะ
ภาคอีสานที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น
เพราะว่ามัน
ภาคเหนือที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ต
ชุ่มชื่นกว่า ของยี่ห้ออื่นๆที่เราเคยใช้มานะคะ
ภาคกลางที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
แต่ชุ่มชื่นเรียกว่าชุ่มชื่นแล้วเนี่ยมันก็ยังเหมือนกับว่า มันก็ยังต้องทาบาล์มก่อน ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ไม่ติด
เตรียมพบมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่นักกีฬาทุกคนใฝ่ฝันถึงในโอลิมปิกฤดูร้อนครั้งที่ 30 ลอนดอนเกมทีมข่าวกีฬาสำนักข่าวไทยอสมท
ถ้าจะให้ติด ทาบาล์มแล้ว ต้องรอให้มันเซ็ตตัวนิดหนึ่ง ให้มันซึมเข้าไปในปากตรงปากบนริมฝีปากเรา บนเนื้อปากเราเนี่ย
รายงานเกาะติดทุกแง่มุม ตอนหนังกลางสนามของกรุงลอนดอน 3 กรกฎาคมถึง
ซึ่งบางทีมันก็ไม่ค่อยมีเวลา นะคะ เราก็ได้
12 สิงหาคม
อันใหม่มาเนี่ยซึ่งมันตอบคำถามเราได้ดีมาก
ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
ตอบโจทย์เราได้ดีมาก
ฟันฉลาดสุดๆพาไปบุกห้องนอนบนเครื่องบินของเหล่าบรรดาแอร์โฮสเตสที่น้อยคนนักจะได้เห็น
เพราะว่ามันไม่ต้องมันมีความชุ่มชื้นมากทีเดียวแล้วก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะ
พร้อมพาไปชมอาหารเลิศรสของแต่ละสายการบินซึ่งถึงแม้คุณจะไม่ได้บินแต่ก็สามารถสัมผัสได้
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยซื้อที่วัตสันนะคะ 300 กว่าบาท
จากนั้นมาสนุกครื้นเครงไปกับเสียงเพลงจากวงดนตรีสุดฮิตที่ไม่ได้ใช้เครื่องดนตรีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเพียงแค่ใช้เสื้อยืดพวกนี้
เริ่มกันเลยนะคะ lip concealer ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากตัวนี้ก็คือมันเป็นสีชมพูซึ่งสีชมพูเนี่ย ด้วย nature ของมันแล้วเนี่ยมันปกปิดรอยดำไม่ได้มันหลอก
ฟันฉลาดสุดๆพฤหัสบดีที่ 12 กรกฎาคมนี้
นะคะ
2 ทุ่ม 40ทาง
มันไม่เหมาะ
โมเดิร์นไนน์ทีวี
แต่เขาบอกว่ามันมีสีนี้สีเดียว เราก็เลยลองเอามาดู เพราะคนขายบอกว่ามันเป็น สีที่เขาทำมาให้เข้ากับได้ ทุกสีปาก ของคนเอเชีย นะ ก็ลองดูนะคะ แต่ลองแล้วดีก็เลยมาบอกกันนี่แหละ เริ่มเลยค่ะ ทาลงไปเลย เช่นเดียวกันนะคะคือจะทาอย่างนี้ก็ได้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แต่ วิธีการของเอแล้วเนี่ย อยากจะแนะนำให้ทาแบบนี้ เพราะ คือเราต้องการปิดร่องอะร่องริมฝีปากอะ เราก็เลยอยากจะให้ทาอย่างเงี้ย เพื่อให้มันแบบ ไม่ใช่อย่างเงี้ย ให้มันซึมเข้าไปตามร่องที่มันเป็นเส้นตรง เพราะว่าร่องริมฝีปากของคนเรามันจะเป็นเส้นตรง มันไม่ได้เป็นขวางๆนะคะ เนี่ยค่ะ โดยเฉพาะขอบปากเนี่ย เห็นไหมคะ ทาได้เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับ Sport Focus รายการส่งเสริมกีฬาดีโดยโทรทัศน์ทองคำทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้กัน
ทาให้มันกลืนๆมันก็ได้เลย ยิ่งถ้าเป็น ลุคที่เราต้องการจะใช้วันนี้ด้วยแล้วเนี่ย ต้องการจะมาแนะนำวันนี้ด้วยแล้วก็คือเรียกว่าลุค
เช่นเดิมนะครับทุกคืนวัน อังคารเวลาเดียวกันนี้
Baby Lip นะคะ
ใครที่เป็นแฟนกีฬาโดยเฉพาะแฟนลูกหนังก็คงจะช่วงนี้ไม่ต้องนอนดึกแล้วนะครับแต่ว่าแฟนกีฬาภายในประเทศของไทยเรานะครับช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานี้ก็ตื่นเต้นเร้าใจไม่น้อยครับโดยเฉพาะแฟน
ฉันก็ทาเกินไม่ได้ ให้มันเหมือนกับเรา ปากเราแบบ อุ่มๆนะคะ
ทีมนักตบลูกยางสาวไทยครับ
เห็นไหมคะว่ามันไม่แห้งเลย
วอลเลย์บอลมาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเหลือเกินครับ
ถ้าเป็น ยี่ห้ออื่น หรือว่า
ได้อันดับที่ 4 ในการแข่งขัน World Grand Prix ปีนี้
รุ่นก่อนๆเขาเนี่ยพอทาไปแล้วก็จะให้ความ
แล้วก็ทำให้ผลงานของเธอนั้นขยับขึ้นมาอยู่ใน
คุณจะเห็นเลยว่ามันแบบ เหมือนมันลอยออกมาค่ะเหมือนมันจะลอกออกมา
อันดับที่ 10 ใครจะคิดบ้างล่ะครับว่าโอ้โหทีมวอลเลย์บอลสาวไทยคนไทยนี่รูปร่างเสียเปรียบฝรั่งตัวเล็กๆนิดๆเนี่ยแต่ว่าสามารถ
นะคะ อันนี้มัน ไม่มีปรากฏการณ์นั้นเลย นะคะ
โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดทั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมในการพัฒนาที่ดีของสมาคมวอลเลย์บอลแห่ง
หลังจากนั้นนะคะ สิ่งต่อไปที่จะต้องใช้ นะคะเพื่อได้ลิป
ประเทศไทย
Baby Lip
รวมไปถึงโค้ชรวมไปถึงนักกีฬาที่มีความมุ่งมั่นนะครับแม้ว่าพวกเธอเหล่านั้นจะพลาดหวัง
Look เนี่ย ก็จะเป็นลิปสติก ของ แนะนำเลยนะคะ
ในกีฬาโอลิมปิกนะครับไม่ได้ไปร่วมแข่งขัน แต่ว่าเธอก็ยังมีสิ่งชดเชย
ชู
และข้อสำคัญก็คือ
สีนี้นะคะ
กำลังใจจากพี่น้องชาวไทยนะครับพูดถึงเรื่องของกีฬาโอลิมปิก
สีนี้ที่เลือกมา เพราะ ว่ามันเข้ากับสีปากของเรา
นะ เที่ยวนี้ก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนไว้ ว่า
Baby Lip Look เนี่ย
หลายๆคนเป็นห่วงว่า
ควรจะเป็น
จะมีเหรียญติดไม้ติดมือกลับมาเมืองไทยหรือเปล่าเหมือนกับหลายๆครั้ง
สีที่มันใกล้เคียงกับปาก สีปากเดิมของเรามากที่สุด
หรือว่าทุกครั้งที่ผ่านมาในโอลิมปิกที่แข่งขันกันครับ
นะคะ สีปากของเราก็จะเป็นแบบเราก็เลือกมาสีน้ำตาลอย่างนี้เนาะ
กีฬายกน้ำหนักนั้นถือได้ว่าเป็นกีฬาหนึ่งที่เราฝากความหวังเอาไว้แล้วก็วันนี้ทีมงานของเรานั้นก็พาไปติดตามว่า
เพื่อให้มัน เข้าสีปากเรามากที่สุด นะคะ โอเค ก็
ยกน้ำหนักปีนี้เขามีความพร้อมอย่างไรนะครับโดยเฉพาะแชมป์เก่าอย่างประภาวดีนั้นก็ถือได้ว่ามีความพร้อมอีกเช่นเดียวกันครับนอกจากนั้นกีฬาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของก้านเหล็กนะครับไทยแลนด์
เริ่มทาเลย
ปีนี้ครับการแข่งขันกอล์ฟไทยแลนด์โอเพ่นก็หวังกันว่านะครับนักกอล์ฟชาวไทยนะครับประเภทมืออาชีพเนี่ยน่าจะได้แชมป์กลับคืนมาอีกสักครั้งหนึ่งในขณะที่กอล์ฟไทยแลนด์อีซูซุมาสเตอร์นั้นสนามที่ 3 ก็โอ้โหสนุกสนานครับไปขึ้นเหนือแอวเชียงใหม่กันนะครับรายละเอียดต่างๆยังมีให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมอีกครับสักครู่เดียว
ลิปของชูตัวนี้นะคะ คือมันไม่เบาเกินไปแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปเหมือนยี่ห้ออื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว lip concealer มันปกปิดได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็พอเอาตัวนี้ลงตามลงไปอีกเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ ทำให้ปากเราเนี่ยดูมี moisture ไม่ shiny แล้วก็ไม่ matte คือดูเป็นแบบปากธรรมชาติที่มีสุขภาพดีอะค่ะ นะคะ ปิดร่อง
และน้ำมันหากมีน้อยลง
ริมฝีปากของเรา คือไม่ได้ปิดทั้งหมดแต่ว่า
มากพอ
ให้ความเป็นธรรมชาติอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะแนะนำสองสิ่งนี้นะคะ ถ้าใครอยากต้องการลุคแบบนี้เนี่ยลองไปหามานะคะ มันค่อนข้างโอเคเลย หรือถ้าใครที่ริมฝีปากไม่ได้ดำไม่ได้คล้ำมากขนาดของเอเนี่ย ก็เลือกสีอื่น แต่ขอให้เป็นรุ่นเนี่ยมันโอเคเลยนะคะ เอาล่ะ ก็จะได้ลุคที่ เป็น Baby Lip ที่มันเหมือนแบบปากเรา มีความแบบ อิ่ม แล้วเหมือนไม่ได้ทา นะคะ ก็หลอกผู้คนไปได้พอสมควร โอเค ก็อันนี้ก็เป็น วิดีโอสาธิตเกี่ยวกับการปิดริมฝีปากสำหรับสาวๆที่มีปัญหาเรื่องริมฝีปากดำคล้ำแล้วก็แห้งลอกนะคะ ก็ช่วยได้เยอะ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ วิดีโอต่อไปก็จะมา
ในใจคุณ
แชร์กันเรื่องอื่นบ้างนะคะ เกี่ยวกับการแต่งหน้านะคะ
ฉลองความสำเร็จแค่วันเดียว
ก็อันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม
มาตรฐาน
ค่ะ
ต้องสูงขึ้น